อย่าพลาด อย่าลืม มาร่วมงานบุญปฏิบัติธรรมประจำปี 2568 เจริญพรศรัทธาญาติโยม นักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมปฏิบัติธรรมธุดงควัตรเข้ารุกขมูล โดยคณะสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมพระธาตุดอยน้อย ณ สถานปฏิบัติธรรมพระธาตุดอยน้อย ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 30 มกราคม 2568 ในวันที่ 29 มกราคม 2568 มีเทศน์มหาชาติตลอดวันตลอดคืน วันสุดท้ายวันที่ 30 มกราคม 2568 ทำบุญสืบชะตาอายุวัฒนมงคล ครูบาอินสม จารุธัมโม ครบรอบ 57 ปี ทุกคืนมีเทศนาธรรม ขอเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน อาหาร น้ำดื่ม น้ำปานะ ติดต่อครูบาอินสม จารุธัมโม เจ้าสำนักสถานปฏิบัติธรรมพระธาตุดอยน้อย โทร 081 025 7487 สำเร็จตน โทรหาคนเป็นครูบาบูชาธรรม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองเจ้าภาพโรงทาน และครอบครัวของทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมดังความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ